ซื้อของใส่บาตร แต่บุญกลับเป็นของแม่ค้า คุณป้าได้ฟังเทศน์จากวิทยุเรื่องการซื้อกับข้าวสดใส่บาตรพระ ท่านว่าหากไม่จ่ายเงินก่อนจะทำให้บุญ ไปตกอยู่ที่คนขายข้าวแกงนั้น ฟังแล้วไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไรนัก เพราะคิดว่าบุญน่าจะตกไปอยู่ที่เจตนามากกว่า เพราะสุดท้าย เราก็จ่ายเงินค่ากับข้าวนั้นภายหลังอยู่ดี คุณดังตินคิดว่าอย่างไรคะ เท่าที่ผมคิด ตัวอย่างได้จริงจากกรณีสมมุติแปลกๆนี้ ก็คงเป็นการสมมุติ เช่นว่า คุณจะทำบุญบ้านใหม่ แล้วไปติดต่อร้านที่เขารับจัดเลี้ยง ซึ่งส่วนใหญ่ รับมัดจำนิดหน่อยก็จะจัดงานให้เสร็จก่อน แล้วจึงจะ รับเงินภายหลัง คุณคิดจัดงานบุญ คุณก็ต้องได้บุญจากความคิดนั้นสิครับ กรรมคือเจตนา เจตนาคือกรรม ร้านค้าไม่ได้เจตนาจะทำบุญ แต่เจตนา จะขายของตาม ครรลองอาชีพของเขา ไม่ได้คิดถึงพระ ไม่ได้คิดถึงการถวายทาน แล้วจะมาแบ่งส่วนบุญไปได้อย่างไร ทั้งตามกฎและ กฎแห่งกรรมวิบาก การโอนสิทธิ์จากคนคนหนึ่งมาให้อีกคนหนึ่ง นั้นขึ้นอยู่กับความเต็มใจเป็นหลัก หมายความว่าถ้าแม่ค้ายกของให้ลูกค้าแล้ว สิทธิ์อันชอบธรรมก็เป็นของลูกค้าทันที แม้จะตกลงกันด้วยว่า เดี๋ยวค่อยจ่ายเงินภายหลังก็ตาม สิทธิ์อันชอบธรรมก็ไม่ได้ตามมาทีหลังไปด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าลูกค้ารู้อยู่แก่ใจว่าเดี๋ยวจ่ายแน่ ไม่มีเจตนาจะชักดาบเจืออยู่ ก็เหมือนจะมีค่าเท่ากับให้เงินไปแล้วนั่นแหละ ความติดค้างเกิดขึ้นเพราะรอเวลาชำระ ไม่ใช่รอการตัดสินใจว่าจะชักดาบดีหรือไม่ชักดาบดี เรื่องกรรมวิบากนั้นต้องเล็งเข้ามาที่จิต และเข้าใจให้ถ่องแท้ว่าเจตนาคือกรรม กรรมคือเจตนา ข้อสงสัยต่างๆจะลดลง ได้มากทีเดียวครับ รวมทั้งป้องกันการเผยแพร่ความเห็นผิดๆไปในหมู่ชนวงกว้าง อันจะยัง ความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นภายหลังได้อีกด้วย